Think Park เชียงใหม่ตอนกลางคืนเป็นยังไง ไปดูกันครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ Think Park เขามีพื้นที่ให้เต้น cover dance ตอนกลางคืนด้วยนะครับ และมีโซนทีซากายะแบบใหม่แบบสับเอาใจคนชอบเที่ยวกลางคืน ทีแรกไอเราก็นึกว่าคนจะมาเที่ยวกันน้อย แต่ที่ไหนได้ครับ มีหนุ่มหล่อสาวสวยวัยรุ่น taste ดีมาเที่ยวกันเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคอบอล หรือเป็นคอตะลุยกิน eat แหลกทุกร้าน พวกอาหาร street food ก็มีใครว่ามาปาร์ตี้ทั้งทีจะต้องเสียตังค์เยอะ อย่างเช่นร้านโอเด้งแบบยั่วๆ ซุปน้ำดำซุปมะล่าพี่หอมมากเลยอะและยังมีร้านซีฟู้ดแซลมอนซาชิมิหมาล่าปิ้งย่างเครื่องดื่มหวานๆถูกใจคนนอนดึกโซนนอกนี่นั่งกินไปคุยไป feel แบบเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่น เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและน่ารักมากๆ หรือใครเป็นสายคอนเทนต์ชอบกินแบบสวยๆ ให้ feel แบบ glam ๆที่ Think Park เขาก็จัดให้จบชั้นหนึ่งไปแล้วครับเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นชั้นสองเขามีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยครับชื่อว่าราชาคาริคีสี่สามสองสะกดถูกไหมไม่รู้นะแต่ว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือจึ้งมากนี่รวมดาวดัง TikTok สายกินในเชียงใหม่ไป eat eat มาแล้วครับหลายๆเมนูเนี่ยอร่อยนะเออบรรยากาศของที่ร้านมีโซนนั่งแบบน่ารักน่ารักมันเหมือนครอบครัวในอนิเมะที่นั่งกินข้าวร่วมหน้าร่วมตากันเลยเนาะตั้งใจกินข้าวกันแบบล้ำๆพอกินเสร็จแล้วก็ได้เวลากิจกรรมสนุกแล้วครับไปเที่ยววันนั้นโชคดีมากเลยเจอบูธ เอ ไอ เอส แจกของกระบองเชียร์บอลด้วยหลังเชียร์บอลเสร็จแล้วก็ต้องมานี่เลยครับร้านโทระนี่
ได้เวลาของนักล่าหาฟู
พี่ชายเขาลีลาเด็ดชงเครื่องดื่มสะบัดสะเบนขยี้ใจสาวๆจะไม่ให้หลงได้ไงอะจ๊ะประเดิมต่อด้วยชิงช้าสวรรค์กันยกแกงไปเลยจ้าดีเจก็เล่นเพลงเทสุดจ้าบถ้ามีใครถามว่าค่ำคืนนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่ที่ไหนไปเที่ยวโซนชิซากายะ Think Park เชียงใหม่เลยครับบ๊ายบาย